นี่คือลูกใต้ใบหรือต้นใต้ใบนะคะ วันนี้พี่ตีมาที่สวนค่ะ แล้วก็มาเจอหลายต้นมากนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ อาจจะมองว่าเป็นแค่วัชพืชหรือเป็นหญ้าที่ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ต้นใต้ใบหรือลูกใต้ใบนี้นะคะ มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่ดีมากเลยนะคะ และโทษของลูกใต้ใบนะคะ ข้อห้ามเลยนะคะ ที่ไม่ควรนำไปรับประทานนะคะ วันนี้นะคะจะพูดในเรื่องของประโยชน์และก็โทษของลูกใต้ใบกันค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ต้นใต้ใบหรือลูกใต้ใบเป็นพืชล้มลุกค่ะ มีอายุเพียง 1 ปี มีความสูงประมาณ 10-60 เซน แตกกิ่งก้านสาขามาก ลำต้นไม่มีขนค่ะ และทุกส่วนของต้นจะมีรสชาติที่ออกขม ผลของลูกใต้ใบจะมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมแป้น เรียวเรียบเป็นสีเขียวอ่อนนวลค่ะ ผลมีลักษณะประมาณ 0.5 เซนติเมตร โดยผลมักจะเกาะติดอยู่บริเวณใต้โคนใบย่อยค่ะ สมุนไพรของลูกใต้ใบจะประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุโซเดียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุเหล็ก ธาตุแคลเซียม เป็นต้นค่ะ สรรพคุณของลูกใต้ใบนะคะ รากใบของลูกใช้ชงดื่มทำเป็นชา ช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายได้ค่ะ นอกจากนี้ลูกใต้ใบยังมีฤทธิ์สมุนไพรช่วยในเรื่องของการควบคุมลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ จึงเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน แต่มีข้อแนะนำสำหรับผู้ป่วยเบาหวานว่าต้องรับประทานยาแผนปัจจุบันตามที่แพทย์สั่งและควรหมั่นตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยให้ใช้ทั้งต้นของลูกใต้ใบประมาณ 1 กำมือนำมาต้มแล้วดื่มค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการแก้ไข้ลดความร้อน ช่วยลดไข้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัด ไข้จับสั่น ไข้ทับฤดู ไข้หวัดใหญ่ ต้มประมาณ 1 กำมือนะคะ ใส่น้ำ 2 ถ้วยแก้ว แล้วเคี่ยวจนเหลือประมาณครึ่งถ้วยแก้วค่ะ ใช้ดื่มครั้งละครึ่งถ้วยแก้ว ลูกใต้ใบใช้ต้มดื่มติดต่อกันประมาณ 1 สัปดาห์ จะช่วยกำจัดพิษออกจากตับ ป้องกันไม่ให้ตับถูกทำลายจากสารพิษต่างๆ และช่วยบำรุงตับ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยรักษาโรคไวรัสตับอักเสบบีได้เป็นอย่างดีค่ะ รักษาอาการอักเสบของตับทั้งประเภทเฉียบพลันและเรื้อรัง และยังช่วยปรับไขมันในตับให้เป็นปกติ จึงช่วยในการทำงานของตับได้ดีค่ะ นอกจากนี้ยังใช้เป็นยารักษาดีซ่าน ยังช่วยแก้ตับอักเสบตัวเหลืองตาเหลืองได้ด้วยนะคะ ข้อห้ามสำหรับสมุนไพรชนิดนี้นะคะ สตรีมีครรภ์ห้ามนำไปรับประทานเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีฤทธิ์ยาเป็นตัวช่วยในการขับประจำเดือนค่ะ วันนี้พี่ตีมีอาการปวดตรงบริเวณมือด้านขวานะคะ เนื่องจากเมื่อวานโดนไม้กระแทกค่ะ และมีอาการเจ็บและบวมด้วย วันนี้พี่ตีก็เลยใช้สูตรลูกใต้ใบนะคะนำมาตำผสมกับเหล้าขาวค่ะนำมาพอกบริเวณหลังมือค่ะ เมื่อพอกลงไปแล้วนะคะทำให้รู้สึกเย็นนะคะ อาการปวดที่มีอยู่ก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ เป็นวิธีการรักษาด้วยวิธีธรรมชาติ หาได้ง่ายๆรอบตัวเรา ใครที่เป็นอยู่ลองนำไปทดลองใช้ดูนะคะ